ครับกับสวัสดีทุกคนนะครับ อ่าคลิปนี้ ทางช่องสูตรลับนำโชคเนาะก็จะมาสรุปชุดสามตัวบนสองตัวบนแล้วก็ชุด เอ่อ ล่างให้เนาะล่างก็ จะลอง คัดให้งวดนี้ <laughs> อ่า ก็จะนำ แนวทางจากทุกสูตรที่ลงให้ เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ อ่า ไล่ตั้งแต่สูตรนี้เลย สูตร เด็ดแซ่บแหง สิบหน่วยบนมาดูว่าเราได้ตัวไหน สิบหน่วยบน ที่เน้นรอบนี้ก็คือหก กับเก้านะ หกกับเก้าเขาก็มาชนกับ สูตรนี้ เน้นสิบหน่วยบน เน้นสิบหน่วยบนเนาะ ก็รอบนี้เขาได้ที่ ตัวไหน เขาได้ที่เลข หกกับแปดนะ อ่ะจับมองเห็นกันปะ แป๊บหนึ่ง ก็จะมีตัวชน อ่ะ ตกขอบอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ ก็ ชนกันที่หกนะ อันนี้ได้หกกับแปดเด่นบนสองตัวเน้นสิบหน่วยได้หกกับแปด แต่สูตรที่เน้นก็คือหกกับเก้าถ้าเขายังเดินสูตรที่ชนกันสองสูตรนี้ถ้าหกกับเก้ายังเดินก็คือเน้นหกกับเก้า แล้วก็สูตรนี้ได้หกกับแปดชนที่หกนะ ชนที่หกตัวเดียว แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งอ่าสูตรนี้สูตรนี้ก็คือสิบบนงวด วันที่สามสิบเอ็ดกค สองสูตรชนเหมือนกันได้ที่ห้าหกเจ็ดชนกันที่ตัวไหน ชนกันที่ตัวนี้นะ ตัวเดียวอีกแล้วอ่า เมื่อกี้ อ่าถ้าเทียบกับสูตรนี้อันนี้ได้หกกับแปด สูตรนี้ได้ห้าหกเจ็ดก็ชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะหกตัวเดียว เออถ้าเทียบกับสูตรสิบบน เน้นสิบเลยก็คือ อันนี้ได้อันนี้คือสิบหน่วยหกกับแปด อีกสูตรหนึ่งหกกับเก้าคือมาได้สิบหน่วยเหมือนกัน สังเกตว่าเลขหกเขาชนกันหมดเลยนะ อ่าแล้วอีกสูตรที่จะนำมา สิบหน่วยบนสูตรนี้สามสี่ห้าหก ก็ชนกันที่เลขหกอีกเหมือนเดิม เลขหก อืม มีสูตรไหนบ้างอีกที่ชน ไม่มีอ่ะหก สูตร แล้วถ้าเป็น อ่าถ้า ถ้าผมจะฟันเป็นหลักไปเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูสูตรหลักหน่วยกันก่อนดีกว่าสูตรหลักหน่วยเป็นไงบ้างสูตรหลักหน่วยหน่วยบนงวดนี้ ชนสองสูตรสองสูตรชนนะงวดก่อนชนศูนย์ชนเก้ากับศูนย์ใช่ไหมชนเก้ากับศูนย์ก็มานะตามนั้น งวดหน้านั้นชนห้ากับหกก็มา งวดก่อนนู้นชนหนึ่งกับสอง เขาก็มาโอเคงวดนี้ชนกันที่ สี่กับห้า สี่กับห้าก็คือ เน้นหน่วยบนรอบนี้ สี่กับห้าเราก็น่าจะเน้นแค่สูตรนี้นะสี่กับห้ามีอะไรอีก ก็มีสูตรสิบหน่วยบนสูตรนี้ สิบหน่วยบนสูตรนี้ได้ สามสี่ห้าหกก็ชนกันที่สี่กับห้าถ้าเอาสูตรนี้มาวางที่หลักหน่วย อ่ะผมมีอีกสูตรหนึ่ง ที่จะนำเสนออ่ะ ลงให้แค่สามสามสูตรพอเนาะ สามสามงวดพอเนาะอ่ะลองเปรียบเทียบกันดูนะอันนี้คือสิบหน่วยเหมือนกันนะ <coughs> รอบนั้นผมลงให้แค่สูตรเดียวก็คือสูตรนี้สิบหน่วยสูตรนี้เดี๋ยวจะลองมาเทียบดู สอง ใช้หลักแสนนะบวก สองไม่ต้องบวกอะไรเนาะมาดึงมาเลยสองสาม สี่ห้า สี่สเต็ปสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า นะ สิบหน่วยตัวที่มามีตัวไหน ฝั่งนี้ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่ะเขาก็มาที่ ศูนย์ห้าเออเลขศูนย์ให้มาอีกศูนย์หนึ่งเข้ามาที่เลขห้าไม่ชนกันเนาะก็จับคู่กันได้เลย เขาก็มาที่เลขห้าโอเค ได้คนละตัว จับประกบคู่กันได้เอารอบนี้ เดี๋ยวที่ออกหกศูนย์ห้า สูตรนี้ที่ผมลงไปได้ศูนย์หนึ่งสองสามก็มาทั้งศูนย์ทั้งสามเอาสูตรใหม่ที่ผมลงให้ก็คือ เก้าคือหลักแสน เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่ะชนกันที่เลข ศูนย์ หนึ่งสอง แต่ว่าเข้ามาที่เลขศูนย์นะรอบ งวดล่าสุดออกห้าสามศูนย์ใช่ไหมนี่ ศูนย์มา นี่ก็มาศูนย์ทั้งสาม อ่ะแล้วรอบนี้ รอบนี้สิบหน่วย สูตรที่ผมลงให้ก็คือสามสี่ห้าหกใช่ไหม อ่ะสูตรนี้ได้อะไร แสนสูตรหลักแสน ได้หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ชนกันที่ สามกับสี่นะ สามกับสี่ โอเคสามกับสี่ชน สองสูตรนี้ชนจะมาไหม สามกับสี่ <laughs> ฉะนั้นผมขอเน้นให้ไปที่ สามกับสี่ <coughs> แต่ <coughs> ถ้าสามกับสี่มาเทียบกับ สูตรหน่วย หน่วยบนสี่กับห้าชนกันที่ตัวเดียวนะเลขสี่ ตามทันหรือเปล่า <laughs> แอดอธิบายเร็วไปอ่ะก็นี่สี่ อันนี้ชนที่เลข อันนี้สองสูตรแป๊บหนึ่งสองสูตรผมจับเป็นเลขชนกัน ชน สามกับสี่รอบนั้นผมไม่ได้ทำสูตรชนให้นะ อ่ารอบนี้ชนที่สามกับสี่ สองตัว ก็มาเทียบกับสูตรหน่วยตัวนี้ก็จะชนที่เลขสี่ตัวเดียว เน้นสี่เน้นสี่นะ โอเค หลักสิบ หลักสิบห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ถ้าเน้นตัวเดียวตัวที่ชนก็คือหก ชุดเน้นฟันธงชุดสองตัวเอาไปก่อนนะรอบนี้ผมจัดชุดนี้ให้ หก สี่ หกสี่แล้วก็ <coughs> ไหน สูตรหน่วยบนผมไปไหน อ่ะ สูตรนี้มาตัว สิบหน่วยมาตัว หกสี่ประกบกับหน่วยก็จะเป็น หกห้า แล้วก็ อ่ะเพิ่มเก้าสี่กับเก้าห้าไปอีกตัวสี่ตัวนี้ก็คือ ชุดเน้นฟันธงบนชุดเน้นฟันธง อันนี้บนนะ อ่ะชุดเน้นฟันธงบนให้ผมให้สี่ชุดนี้นะ ก็ถ้าใครชอบ ตัวอื่นก็ลองไปพิจารณาดู อันนี้คือชุดสี่ชุดเน้นฟันธงหกสี่หกห้าเก้าสี่เก้าห้า ตัวรองมีไหม <laughs> ตัวรองไม่อยากจะ จับมาใส่เลยเอามาดูชุดนี้กันก่อนถ้าหกสี่หกห้าเก้าสี่เก้าห้า แต่ถ้าดูจากสูตรแล้วเมื่อกี้ที่ผมให้ดูก็คือชน หลักหน่วย แล้วก็สิบหน่วยชนอ่ะชนกันที่ตัวไหน ชนกันที่เลขสี่ใช่ไหม อ่าอันนี้คือหลักหน่วยก็คือสี่กับห้าผมก็ยึดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ สูตร สิบหน่วยที่ชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นผมก็ ขอเน้น เน้นย้ำก็คือสี่ชอบสี่มากกว่าสองชุดนี้ เก้าสี่กับหกสี่แต่ถ้าชุดเน้นจริงๆฟันธงผมขอจับชุดเก้าชุดไม่ใช่เก้า เก้าดิชุดหกสี่นะเพราะชนกัน ชนกันเยอะที่สุดก็คือเลข ตัวนี้แหละ หกสี่ อ่ะ เน้นชุดเดียวก็คือ เน้นหกสี่ ตัวรองสามชุดนี้ รองจากหกสี่ก็จะเป็นเก้าสี่แล้วก็ สองชุดรองลงไปอีกก็คือหกห้ากับเก้าห้านะ ถ้าเป็นตัวกันนะตัวกันถ้าศูนย์มาถ้าใครชอบนะผมว่านะ อันนี้ผมให้กันไว้เฉยๆนะ เผื่อนะ กันก็คือถ้าศูนย์เขาจะเดินมาต่อนะแต่รอบนี้สูตรผมไม่มีศูนย์นะ ก็คือหกศูนย์อันนี้คือตัวกัน <laughs> ถ้าใครชอบ ก็ลองกันไว้ แต่ว่าสูตรหลักหน่วยผมรอบนี้ไม่มีศูนย์ หลักหน่วยหลักหน่วยเขามีแค่เก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด ดูแล้วไม่น่าจะหลุดนะไม่น่าจะหลุดนะเก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดก็มาชนกับสูตรสี่ห้านะ <coughs> ชนสี่กับห้ารอบนี้ อ่ะอันนี้คือกันเล่นๆไว้ <laughs> แต่ชุดเน้นขอฟันชุดเดียวนะก็คือชุดหกสี่ให้ เอ่อส่วนชุดสามตัว ชุดสามตัวผม รอบนี้หลักร้อยผมจะนองจะลองนำ เอ่อ สูตรนี้ก็คือสูตร แต้มรวมสามตัวบนให้นะ ก็ รอบที่ผ่านมาแต้มรวมชนสองสูตรพลาดนะ อ่าผมลองปรับสูตรใหม่อันนี้คือแต้มรวมสามตัวบนถ้าเดินมานะ ผมทำให้ดูแค่สามงวดเนาะ ก็รอบที่แล้วผมใช้ตำแหน่งเดิมนี่แหละบวก เนี่ย เอ่อ สิบครั้งที่หนึ่งบวกด้วยร้อยครั้งที่สองแล้วก็ สิบหน่วยครั้งที่สามแต่ผมไม่ได้บวกเก้าคงที่เนาะ แต่รอบนี้ผมขอบวกเก้าคงที่นะ บวกเก้าคงที่ อย่างนี้หนึ่งบวกหกเป็น เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เขาก็มาที่ แต้มรวม อ่าแต้มรวมงวดถัดมาออกหกศูนย์ห้าก็แต้มรวมสิบเอ็ดแต้มรวมหนึ่งเข้าไปที่เลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งนะ ดูงวดถัดมาเนาะ หกบวกสองบวกสี่บวกเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปด อ่าได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง งวดถัดมาออกห้าสามศูนย์แต้มรวมก็คือแปดอ่ะก็เข้าไปที่เลขแปดนะก็คืองวดล่าสุด โอเค แปดเก้าศูนย์หนึ่ง รอบนี้ หกบวกสาม บวกแปดบวกศูนย์ หก เจ็ดแปดเก้าเก้าบวกแปด เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหกได้หกเจ็ดแปดเก้าอันนี้คือแต้มรวมสามตัวบนรอบนี้นะหกเจ็ดแปดเก้า สูตรเก่างวดที่ผ่านมาพลาดผลก่อนหน้านั้นเขาเข้าก็คือผมใช้หลักสิบบนบวกไม่ต้องบวกอะไรเดินมาห้าสเต็ปนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะเขาก็ชนกันที่ศูนย์หนึ่งเขาก็มาที่หนึ่ง รอบล่าสุดก็คือศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ชนกันที่ศูนย์หนึ่งไม่มาดันมาดันมาตัวนี้ก็คือสูตรใหม่ที่ผมปรับเป็นบวกเก้าได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะผมก็จะยึดตัวนี้ไปก่อนแต่ถ้าใช้สูตรเก่ายึด นะถ้าสูตรเก่ากลับมาเดินนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดเขาชนกันที่หกกับเจ็ดชุดนี้ก็อยากให้เน้นหกกับเจ็ดไว้ อันนี้คือแต้มรวมนะชุดแต้มรวม หกเจ็ดแปดเก้า แต้มรวมสามตัวบน อ่าถ้านำแต้มรวมหกเจ็ดแปดเก้ามาจับชุดหกสี่ที่ผมเน้นให้นะ โอเคจับจับจากแต้มรวมนะ ลองลองเอา เอ่อ ชุดนี้มาจับกันแล้วกัน อ่ะ ถ้าแต้มหก ถ้าหกสี่แต้มหก แต้มหก จะได้อะไร ก็ต้องบวกหกใช่ไหม หก หก สี่อ่ะ ผมจะจับให้แค่ชุดหกสี่นะชุดอื่นถ้าใครชอบก็ลองเอาแต้มรวมผมไปไปใช้นะแต้มรวมหกเจ็ดแปดเก้า <laughs> แล้วก็จะมี แต้มรวมเจ็ดก็จะเป็น หกบวกสี่ได้สิบอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ เจ็ดก็เจ็ดหก สี่ แล้วก็แต้มรวมแปดก็ แปดหกสี่ถ้าแต้มรวมเก้าล่ะ เก้าหกสี่อ่ะอันนี้ถ้าแต้มรวมผมเดินนะ <laughs> ถ้าเดินงวดใหม่ผมจะนำเสนอให้ดีกว่านี้อีกอ่ะ แต้มรวมหกเจ็ดแปดเก้าจะมาตัวไหนอันนี้ก็คือ จับหลักร้อยจากแต้มรวม อ่า ลองมองดูสามชุดสี่ชุดนี้ถ้าใครชอบก็ลอง ลองดูก็แล้วกันหกหกสี่เจ็ดหกสี่แปดหกสี่เก้าหกสี่ แต่ชุดสองตัวผมเน้นไปที่หกสี่นะลองหกห้าเก้าสี่เก้าห้านะ ชุดสามตัวบนผมจับให้สี่ชุดนี้หกหกสี่เจ็ดหกสี่แปดหกสี่เก้าหกสี่ เลขหกเด่นในหลักสิบบนมาก ดูจากสถิติ หวยวันจันทร์โอเคหวยวันจันทร์ชอบมา เลขหก ที่หลักสิบ หกเจ็ดเข้ามาบ่อยมากเลย หกเจ็ดไม่แน่เขาอาจจะมาเจ็ดหกสี่ เลขสี่หายไปนานแล้วนะรอบนี้ผมขอ ขอมองขอ ขอติ๊กถูกไว้อะเออเลขสี่นะถ้าจะมานะเพราะว่าศูนย์เข้ามาบ่อยเหลือเกิน หกศูนย์นี่ก็คือเป็นตัวกันถ้าศูนย์เขาจะเดินแบบสูตรสิบหน่วยผมพลิกล็อกอะ สูตรหลักหน่วยพลิกล็อกก็คือหกศูนย์แต่ว่าถ้าเดินมาก็คือ นี่แหละตัวเดียวนี่เลยหกสี่ ลองหกห้าไป <laughs> หกสี่ตัวเน้น สามตัวที่ชอบ หกหกสี่ล่ะ แต้มอะไรดี ผมชอบแต้มเจ็ดอ่ะ ผมชอบอยู่สองชุดอ่ะขอชุดเน้นสองชุดก็คือชุด เจ็ดหกสี่ก็คือ แต้มเจ็ดนะ แต้มเจ็ดผมว่าน่าจะเด่นที่สุดเจ็ดหกสี่ รองลงมาผมชอบ แปดหกสี่ อ่ะผมชอบสองชุด ก็คือ เจ็ดหกสี่กับแปดหกสี่ อ่ะที่ชอบจริงๆก็จะเป็นเจ็ดหกสี่ สวยสุดแปดหกสี่เป็นตัวรอง นอกนั้นก็หกหกสี่ เก้าหกสี่ ส่วนชุด ส่วนชุดกันอีกชุดหนึ่ง ผมฝากสามตัวชุดกันไว้อีกชุดหนึ่งนะ <laughs> ซึ่งมันเป็นสูตรที่แปลกประหลาดเออที่ผมลองทำเป็นสูตร สูตรบังเอิญ เอ่อสูตรบังเอิญเนี่ย สูตรนี้มันทำได้ตัวเดียวก็คือ ก็คือแปดสองอ่าแปดสองก็สูตรนี้ได้แปดสองเจ็ดตรงๆอ่าลองแปดใครชอบแปดสองหก แปดสองเจ็ดก็ลองไปจับดูนะ เออถ้าถ้าเกิดสูตรทุกสูตรตัวอื่นผิดหมดนะมันจะมาแค่แปดสองหกแปดสองเจ็ดเนี่ย เออจริง <laughs> อ่ะ อันนี้คือชุดกันฝากไว้ ชุดกันก็คือ ชุดสามตัวกันนะ ฝากไว้นิดนึง ถ้าใครงบเยอะ กัน แปด สอง เจ็ดนะ <laughs> ฝากไว้ก็คือ ชุด สูตรบังเอิญมานี่แหละได้ชุดเดียว ได้แปดสองเป็นคู่โต๊ดแล้วก็ อันนี้ลองบวกแล้วได้แปดสองเจ็ดเออถ้าโผล่มานี่ฮาตึมไม่แน่มามาล่างก็ได้นะสองหกสองเจ็ดอืม อ่ะ กันแปดสองเจ็ด ชุดเน้นก็อยู่ข้างบนนี้เลย จัดได้ตามสะดวก อ่ะลองเขียนชุดเน้นให้หน่อย อันนี้ก็คือเน้น เน้นก็คือห้ามทิ้ง <laughs> เอาทำไมไม่เขียนปากกาเนี่ยล่ะเออ แป๊บหนึ่งนะ มันมองไม่ชัด อ่ะ เน้นก็ชุดนี้ แล้วก็นี่ลองลงไปนิดหนึ่งแปดหกสี่ อ่าชุดสองตัวล่าง แค่สองตัวล่างนะผม ผมก็ ให้จับไปชุด ชุดนี้ก็แล้วกัน ที่เป็นชุดสองตัวตรงบนล่างนะ ใครชอบชุดไหน ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด สามห้า สามหก สามเจ็ด อันนี้ก็คือชุด สองตัวตรงบนล่างที่เขาเดินเอ่อ เอ่อเดินมา หกงวด หกงวดซ้อนนะเป็นสองตัวตรงนะ ก่อนหน้านั้นห้างวดเข้ามาที่บนเนาะ เขาเดินมาที่บนตรงแต่รอบล่าสุดก็คือลงล่างเป็นหกสอง รอบนี้สองหกก็คือตัวเดิม ผมคิดว่าไม่น่าจะมาล่างแล้วล่ะก็อาจจะตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือที่ที่ผมมองไว้ก็คือสามหกสามเจ็ด สามหกสามเจ็ดแล้วก็ สองเจ็ดสองแปดเป็นเลขดังไม่น่ามา อาจจะเป็นถ้ามาก็คือมาเป็นคู่โต๊ดมากกว่า คู่โต๊ดบนนะ ถ้าใครชอบศูนย์แปดศูนย์เก้าก็ลองไปนู่นนะ อันนี้ชุดชุดล่างนะ เดี๋ยวนะถ้าถ้าล่างใช่ไหม ล่างผมแนะนำให้ชุด ชุดนี้เลย ก็จะมี ศูนย์แปด เน้นตรงด้วยนะถ้าเขายังเดินมานะศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ตัดทิ้งนะผมไม่นำมานะถ้ามานี่ผมหาตึมเลยนะ <laughs> สองหกก็ไม่น่ามา สองเจ็ด สองแปดเลขดัง แล้วก็ สามห้า สามหก สามเจ็ดอ่ะลองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกชุดนี้นะ ล่างผมแนะนำให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุดนี้ ตัวที่ผมชอบก็จะมีสามหก แล้วก็ อันนี้คือชอบที่สุดนะสามหก สามเจ็ด อ่ะ ลองลงมาก็สองเจ็ดถ้าศูนย์มาก็จะเป็นศูนย์ระหว่างศูนย์แปดศูนย์เก้าเลือกไม่ถูก ถ้าชอบตัวเดิมก็ที่ชอบออกบ่อยๆก็คือศูนย์เก้า ช่วงนี้หวยเราเขาก็มาศูนย์ดีเหมือนกันนะศูนย์แปดศูนย์เก้าสองเจ็ดรวงผมแนะนำให้สามหกกับสามเจ็ดเป็นตัวเด่นในล่างนะ อ่าสามชุดนี้เป็นตัวรองลงไปอีกสามห้าสามห้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่ะโอเคประมาณนี้นอกนั้นก็นี่ถ้าใครชอบ ไม่ไม่ชอบชุด ถ้าชอบชุดอื่นนอกจากชุดตัดผมก็ลองนำชุดนี้ไปเล่นล่างได้ แต่ผมแนะนำให้ชุดนี้แหละ สามหกสามเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าสองเจ็ดโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้ให้พิจารณา อ่ากัน เพียงแค่นี้ชุดเน้นมีแค่ชุดเดียวนอกนั้นก็ตัวรองลงไป ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้ส่วนตัววิ่งตัวรูดนะเออผมลืมตัววิ่งตัวรูด วิ่งรูดถ้าเม็ดเดียวนะผมชอบ ตัววิ่งรูดนะ ผมชอบหกอ่ะ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า วิ่งรูดผมชอบหก อืม รอบที่แล้วให้ศูนย์ศูนย์มาจริงๆรอบนี้ศูนย์ไม่เด่นอ่ะ ขอวางไปที่หกก็แล้วกันวิ่งรูดนะตัวที่เม็ดเดียวนะ ขอวางที่เลขหกก็รู้สึกว่าจะเด่นทั้ง ทั้งบนทั้งล่างไปเลย หรือถ้าใครจะชอบศูนย์จะรูดอ่ะ <laughs> ถ้าชอบล่างว่ามามาจริงๆก็อาจจะเป็นศูนย์ วิ่งรูดหกก็แล้วกัน วิ่งรูดหก โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้จบคลิปนะครับผม <laughs> เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ